สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ เช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่3นะครับผมจะมาเล่าเกี่ยวกับ ประสบการณ์จากการทานยาเรื่อง ยาแก้โรคซึมเศร้าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ผลที่ได้มาก็ มันก็นอนเนาะ มันเป็นยากดประสาทอะครับ นอนอย่างเดียวเลย ก็ ตื่นมาไม่รู้ตัวบ้างเหมือน ตื่นมาแล้วก็เหมือนละเมอครับแต่ว่ามันไม่ใช่ แล้วยา ซึมเศร้าเนี่ยมันจะแบบว่าทำให้ผมหิวตลอดเวลา คราวนี้ผลที่ตามมาคือน้ำหนักครับ หนักเพิ่มขึ้นเร็วมากเลย จาก100 120 150คราวนี้กลายเป็น170คราวนี้เริ่มเกิดภาวะแบบ หยุดหายใจขณะหลับตอนกลางคืนบ้าง เดินไปนิดเดียวก็เหนื่อย เพราะคนน้ำหนักเกือบ200นะมัน เหนื่อยนะเวลาเดิน อยู่ไหนก็ต้องอยู่ชั้นแรกไปไหนก็ต้องแบบว่าพึ่งลิฟต์พึ่งบันไดเลื่อนอย่างเดียวเพราะเราสู้บันไดไม่ไหวเลยนะครับ คราวนี้ ผมก็เลยหาทางฝึกว่า เราจะฝึกยังไงดี กับการแก้ปัญหานะจุดๆนี้เลยเริ่มฝึกหายใจครับ ตามที่ได้แนะนำมานะครับ ที่ผมได้แนะนำมาคือเริ่มฝึกหายใจ แต่จะมีท่านะครับท่าในการฝึกหายใจคือ เหมือนเราเอามือพนมมือไว้ตรงกลางอกนะครับหายใจเข้านะครับให้เอา มือทั้งสองข้างนะครับ กวาดขึ้นไป แล้วเหมือนเราทำรูปสามเหลี่ยมครับ เข้า แล้วประกบกันแล้วก็ออก ทางปากออกแบบออกสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้20ครั้งครับ เรื่อยๆตอนลมหายใจออกก็ เหมือนเราสิ่งไม่ดีออกครับหายใจเข้าก็เหมือนเอาสิ่งดีๆเข้า คราวนี้ ทุกอย่าง mindset ทุกอย่างความคิดมันก็เริ่มดีขึ้น การหายใจก็เริ่มดีขึ้น นอนหลับได้ดีขึ้น มันแก้ปัญหาเรื่องความเครียดความเศร้าได้ดีขึ้นครับ ก็ สำหรับใครที่เป็นโรคซึมเศร้าอยู่นะตอนนี้นะครับ ผมก็อยากแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ เผื่อลองเอาไปทำกันดู แล้วก็ได้ผล สำหรับผมมันได้ผลนะ แต่ ใครไม่ได้ผลยังไงก็เชิญคอมเมนต์ก็ได้ครับผมมีอะไรแนะนำกันมา แชร์ประสบการณ์กันได้ครับขอบคุณครับ